ครับทุกคน พาทุกคนไปยามเบ็ด รอบหัวค่ำรอบแรกครับ ฟ้าร้องฟ้าแลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ครับนะ เห็นไหม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ แต่ว่าไม่รู้ฝนมันตกทางไหน ทางบ้านผมยังไม่ตกเลย นี่ก็ไปใส่เบ็ดไว้ตอนเย็นครับ ก็มารอมาลุ้นกันด้วยกัน รอบแรกหัวค่ำจะหมานไหม จะมีแต้มให้ติดไม้ติดมือไหม ใส่เบ็ดกบไว้ตัวหนึ่ง ขัดหลังหนึ่ง ยังไม่มีกบมาเลย เห็นกบตัวเบ้อเร่อเลยมันโดด เอาไปชมเบ็ดปลาอันแรก เสียงอะไรไม่รู้ บ้อนตัวใหญ่มาก ปลามั่งอยู่ในนี่หรือเปล่า โอ้ อันแรกมีแต้มนะครับ โยบโยบโยบแล้วครับ ตัวแรก คันแรกแหกหมาน อยู่ไหมเนาะ อยู่ไหม โอ้ อยู่ อยู่ เป็นปลาดุก ปลาดุก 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 ลืมเอากระป๋องเหยื่อมา <laughs> เดี๋ยวไปเอากระป๋องเหยื่อก่อน ได้กระป๋องเหยื่อมาแล้วครับ เราใส่เหยื่อไส้เดือนนะวันนี้ ป๋องเหยื่อมาแล้ว มา มา มาลุ้นกันเลย แต้มแรก แต้มแรกของเรา ปลาดุกครับ ตัวไซส์กำลังพอป่น โอ้ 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 ใจเย็นๆ ใจเย็น อุ๊บ อ๋อ ตัวไม่ใหญ่ครับ ปลาดุก ดุกนาครับ เป็นแต้มแรกของเรา โอ้โห ใส่อยู่ที่นาของเราเองนะครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บปลาก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อเสร็จแล้ว แต้มแรกแหกหมาน ตัวไม่ใหญ่ครับ กำลังพอย่าง พอทอด ไปลุ้นคันต่อไป มาคันที่สองครับ โอ้โห ทำไมมันพันอย่างนั้นครับ ทำไมมันพันอย่างนี้ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โห อยู่ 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 โอ้ ปลาดุก ปลาดุกอีกเหมือนเดิม ปลาดุกเหมือนเดิม อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ ตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ โอ้ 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 ถอดเบ็ดก่อน ถอดเบ็ดก่อน อย่าหลุดนะ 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 โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกนา โอ้ ใจเย็น ใจเย็น มันเป็นต้นหญ้า ดึงเลย อื้อหือ นี่ นี่ โอ้โห ไซส์สวยครับ คันที่สอง แต้มสอง แต้มสอง ของค่ำคืนนี้ สองหลังติดเลย ครับ ขอตัวเก็บปลาก่อนครับ ครับ เก็บปลาเสร็จแล้ว สองแต้ม ไซส์สวยครับ ตัวที่สอง ไปลุ้นต่อไปเลย คันที่สามของเรา คันที่สาม โอ้ คันที่สาม เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน ครับ เปลี่ยนเหยื่อเสร็จแล้ว ไป คันต่อไป